เรื่องดีๆ กับปตท.
วันนี้ขอร่วมสร้างโอกาสในการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนจากโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.วันนี้ขอแนะนำให้รู้จักกับโลชั่นบำรุงผิวกายจากวิสาหกิจชุมชนบ้านพิชยาจังหวัดอุตรดิตถ์การจะมีผิวสวยดูสุขภาพดีได้นั้นต้องใช้หลายตัวช่วยครับเพราะยิ่งอายุมากผิวก็ยิ่งเสียมากดังนั้นควรหลีกเลี่ยงแสงแดดและปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตให้มีสุขภาพดีมากขึ้น อย่างเช่นไม่สูบบุหรี่ลดการดื่มแอลกอฮอล์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอรับประทานอาหารให้ครบทุกหมู่เน้นอาหารไขมันต่ำและควรทานผักผลไม้ให้ครบถ้วน สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสูตรอ่อนโยนเน้นไปที่การบำรุงผิวให้แข็งแรงเช่นผลิตภัณฑ์ที่ถนอมผิวกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีปราศจากน้ำหอมพาราเบนและแอลกอฮอล์โลชั่นบำรุงผิวกายพิชยาปลอดภัยผ่านงานวิจัยและรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์บำรุงผิวทำให้ผิวมีความเนียนนุ่มชุ่มชื้นและลดความหมองคล้ำ สนใจสามารถสนับสนุนผ่านช่องทางออนไลน์นะครับที่ www.chumchonyimdai.com และรับชมสินค้าชุมชนอื่นๆได้ที่ Facebook Page ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.ครับ
ปตท.มุ่งมั่น ตั้งใจ ดูแลสังคม